สวัสดีครับ จากเถ้าแก่คลองถมนะครับผมสังคมของการแบ่งปัน วันนี้ จะพามากู้ชีพน้องช้างนะครับ น้องช้างของผมจอดนานเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อาการของมันเป็นอย่างนี้เลยครับผม มันเป็นอาการของการจอดนานครับ นี่ครับผม เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ ได้ยินไหมครับ สตาร์ทแห้งๆครับ เฮ้ แน่นอนครับเถ้าแก่คลองถมมีวิธีแก้ปัญหาครับ อาการนี้คาดว่าแบตจะหมดครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับ เถ้าแก่มีตัวช่วยนะครับ คือเจ้าตัวนี้ครับ เรียกว่า สวิตชิ่ง นะครับผม สวิตชิ่ง เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเจ้า สวิตชิ่ง ตัวนี้กันเลยนะครับ ว่ามันทำอะไรได้มั่ง หนึ่งเลยคือประโยชน์หลักอันแรกเลยที่เถ้าแก่คลองถมจะมาใช้ก็คือว่า เอามาชาร์จแบตครับเอามาชาร์จแบตให้กับแบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้เราดูวิธีใช้งานเลยนะครับ เจ้า สวิตชิ่ง ตัวนี้ครับ ผมประมูลได้มาจากอินเทอร์เน็ตมันจะมีตัวเอ่อ seven segment ตัวนี้ครับเป็นเหมือน digital meter มันก็ทำหน้าที่อันดับแรกเลยคือมันสามารถเช็คได้ว่าแบตเราเนี่ย มันเหลือกี่โวลต์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ โดยที่เรายังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราเสียบปลั๊กไฟ แล้วมันจะเริ่มทำงานแต่ตัวนี้เรายังไม่เสียบครับเราจะเอามันทำหน้าที่เช็คไฟก่อนครับว่ามันเหลือว่ามันมีกี่ว่ามันมีกี่โวลต์นะครับโดยใช้ขั้วของมันเนี่ยครับฝาคีบที่ที่เขามีให้มานะครับผม วิธีคีบก็คีบขั้วบวกก่อนนะครับสีแดงนะครับคีบที่สีแดงก่อนนะครับผมสีแดง คีบไปที่ขั้วบวกครับ ครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ จะได้เห็นนะครับผมอ่าครับ สีดำครับ ขั้วลบครับ เดี๋ยวเราสังเกตตรงเลขตัวนี้นะครับ เราสังเกตนะครับเดี๋ยวมันจะมีไฟติดขึ้นมาบอกบอกว่าไฟเราเหลือกี่โวลต์นะครับ ขออนุญาตนี้นะครับทำงานมือเดียว มาแล้วครับ เข้ามาใกล้ๆครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับประมาณ เก้าจุดแปดแปด โวลต์นะครับผม แสดงว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เราแรงดันเราตกนะครับ เหลือเหลือเก้าโวลต์กว่าๆทำให้เราไม่สามารถ เอ่อสตาร์ทรถได้นะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จเข้ามานะครับ เพียงแค่เป็นเหมือนมิเตอร์วัดไฟแบตเตอรี่แล้วนะครับ เอ่อทำไมผมต้องผูกห้อยไว้อย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า switching โดยทั่วไปแล้วเนี่ย มันชอบมีไฟรั่วมาดูดเราครับ ดูดแบบดูดแบบอ่อนๆนะครับ ไม่ถึงกับดูดแรงมาก แต่แต่วิธีที่ปลอดภัยคือแขวนเชือกเอาไว้ก็ได้ครับ เพื่อให้มันตัดเป็นฉนวนจากตัวรถครับ ไม่ให้มันถึงกัน หรือว่าเอากล่อง เอากล่องอะไรมาวางก็ได้ที่เป็นฉนวนนะครับ ให้โดนตัวรถวิธีใช้นะครับ แล้วก็ผู้ใช้ก็นี่เลยครับ โทษนะครับ สวมรองเท้าบูทด้วยครับ เพราะว่าพื้นที่ใช้งานมันเปียกแฉะอับชื้นครับ มีโอกาสสูงที่จะเกิดอันตรายได้ โอเคนะครับ วิธีใช้อ่าเรามาลองดูกันเลยนะครับ อยู่แนวนี้นะครับ จะได้เห็นชัดๆอ่าหลังจาก ที่เรา ต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเสียบปลั๊กไฟกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปลองเสียบปลั๊กไฟกันเลยนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้วครับ เดี๋ยวตามมาครับ ดูนะครับ ตอนนี้ แรงดันขึ้นเป็น สิบสามจุดหก โวลต์แล้วนะครับ แรงดันขึ้นมาเป็น สิบสาม แรงดันขึ้นมาเป็น สิบสามจุดหก โวลต์แล้ว เดี๋ยวเราจะลองชาร์จดูสักพักหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ต้องคำนวณแบตเตอรี่กับตัว เอ่อ switching แล้วด้วยนะครับ switching ตัวนี้มัน ให้กระแสที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ แบตเตอรี่เราต้องดูด้วยว่ากี่แอมป์นะครับ ถ้ามันสูสีกันอย่างนี้ก็พอทนครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ลูกเราเล็กมาก ต้องชาร์จแค่แป๊บเดียวก่อนนะครับ แล้วค่อยคลายมันออกนะครับ เพราะว่า อันตรายครับ แบตอาจจะระเบิดได้ครับผม เข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ พอมองเห็นไหมครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ครับ ดูดครับ โอ้ อันตรายนิดนึงครับ ระวังนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ครับ อ่า เห็นนะครับ โอเค เห็นนะครับ ครับ เมื่อเราชาร์จ ลองชาร์จดูสักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมันจะนานนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลดแบตเตอรี่ออกดูนะครับ อย่างแรกเลยคือ ลอง ปลดไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เราออกก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือตอนนี้ตอนนี้ในแบตเตอรี่เราขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ ปลดก่อนครับ ก่อนจะสตาร์ทรถต้องปลดออกก่อนนะครับ เครื่องบินหายไปแล้วเบาขึ้นแล้ว ต้องปลดขั้วก่อนนะครับ ก่อนจะสตาร์ทรถอย่าอย่าเสียบคาไว้นะครับ เพราะกระแสมันจะกระชากจะทำให้ switching เสียหายได้นะครับ คีบไว้ครับ คีบไว้ เดี๋ยวมันช็อตกันครับ โอเคครับ หลังจากนี้เราลองมาสตาร์ทรถดูครับว่า มันทำงานหรือยังนะครับ ลองสตาร์ทรถดูนะครับผม ก่อนสตาร์ทตรวจสอบ ของหน้ารถด้วยนะครับ มันจะมีอะไรหล่นหรือเปล่า โอเค ลองดูครับ ลองดู โอ้ ยังไม่มาเลยครับ แสดงว่า ยังไม่เพียงพอครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชาร์จต่อ แสดงว่ายังน้อยไปครับ เพราะแบตเตอรี่กับ ตัว switching แอมป์มันใกล้เคียงกันครับ วิธีคีบก็เหมือนเดิมครับ เริ่มกันใหม่ ขั้วบวกก่อนครับ ต้องขอโทษคุณเอ่อคุณผู้ชมด้วยครับ อันนี้มันเป็นการทดลองครั้งแรกเลยนะครับ เราได้ประมูลมาจากในเน็ตแล้วมาทดลองนะครับ มันอาจจะ แอมป์มากไม่มากต้องทดลองอีกที โอ้โห โวลต์มันเหลือแค่ เก้าโวลต์กว่าๆเองครับ สตาร์ททีเดียวโวลต์ตกเลยครับ เอาลองต่อครับ ครับ ลองชาร์จดูสักพักนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องรอครับ อาจจะต้องใช้เวลาชาร์จหน่อยครับ นานหน่อยครับ คลิปนี้อาจจะยาวนานสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผม ดูคร่าวๆ แบตเตอรี่ร้อนไหมนะครับ สังเกตด้วยนะครับ บวมไหมครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวลองปล่อยให้ชาร์จไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูผลงานกันนะครับผม